ก็หลังจากที่ข้ามสะพานสารสินมาแล้วนะครับ ก็ ผมจำไม่ได้ว่ากี่กิโลนะครับ ข้ามมาได้สักกำนะครับประเมิน นะครับ ก็จะถึงปากทางตีเลี้ยวเข้าไป อุทยานแห่งชาติสิรินาถนะครับ ก็ยังตีพี่ก้อนนะครับ ที่ผมบอกว่าจะมาเอ่อจะมาเปิดห้องมาอย่างก็ จะมาสำรวจพอก่อนนะครับว่าเปิดให้เอ่อเฮาได้กางเต็นท์หรืออย่างกอเนี่ย จะมาพอสถานที่ก่อนอย่างก่อนเนี่ย ก็บ่ได้พอสักกำนะครับพอดีว่าฝั่งไปเก็บเต็นท์ นะครับ แต่ แต่ก็อยากเห็นใน อี พี ก่อนนะครับว่าพอไปถึงปุ๊บนะครับพอไม่ถึงก็ จะเก็บละก็บ่ได้เก็บนะครับเพราะว่าฝนตกหนักนะครับแล้วเก็บมาก็เปียะย่อยโซะๆนะครับ เอาไฟชีดกลางไว้นะครับเอาไฟชีดกลางไว้ เอ่อโผไว้ตี เก็บของตั้งหลังหันนะครับก็คือมันเปียะเข้ารถเนาะ แล้วก็ม้วนม้วนม้วนมานะครับมาได้เอาใส่ถุงอย่างเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ เข้าใจมาเนี่ยนะครับ แล้วก็จะทำงานต่อไปทำละนะครับเพราะว่ามันติดวันเสาร์ตัวนะครับ เดี๋ยววันเสาร์ลูกค้าส่วนใหญ่ก็บอกไปครับเซลล์แต่ใดนะครับพระเจ้าก็ ทำงานเสร็จไปบอกกี่เจ้านะครับ ก็ เจ้าที่มีปัญหาก็เข้าไปเคลียร์เปิ่นก่อนนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆก็เดี๋ยวไปตัวไปนะครับ ก็วันนี้มันเป็นวันเสาร์นะครับมาเดียวกับสามโมงจะสี่โมงละนะครับ นี่นะครับ ผมปักไปตีอุทยานแห่งชาติสิรินาถก่อนนะครับ อาจจะขับรถวนพอหันสักเที่ยวก่อนว่าตั้งได้เหมาะบ่เหมาะนะครับ ก็ อุทยานแห่งชาติสิรินาถเนี่ยนะครับ มีอยู่หลายหาดนะครับ มีหาดในยางก็มีนะครับ แล้วก็ มีหาดเปิดห้องว่าหาดอย่างหาด นายันอีก นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับ มีหลายหาดเนี่ยครับถ้าจะมีป้ายตั้งหน้านี่ก่อนมีก่อน นะครับ คือมีหลายหาดนะครับ จะกางผมก็ถามว่าอันจะกางตั้งได้ได้พ่องนะครับก็เออก็ถามว่าผมมาใครกางตั้งได้เอกอะนะครับ ก็บอกว่าเปิดฟังว่าจะนี่จะนี่นะครับอ๋อบอกว่าตอนที่ผมฟังในพันทิปมานะครับ ก็จะมี กลางตีข้างตีทำการอุทยานแห่งชาติก็มีนะครับ แต่ว่าก็มีเปิดแนะนำผมมาว่าถ้าจะไข่กลางแต่เนี่ยนะครับอยากให้ไปกลางตี หาดนายันนะครับ เปิดว่าหาดท่าน่ะจะเป็นที่ที่คนท้องถิ่นเนี่ย มักจะมากางกันนะครับ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัว นะครับ คนต่างถิ่นจะบ่ไปใครฮู้ว่าต้องมากางตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่มากางเต็นท์หรือมาพักผ่อนตรงนั้นเนี่ย ก็จะเป็นคนในพื้นที่นะครับ จะเป็นคนที่ เอ่อในวัยทำงานไว้ไว้เอ่อมากับครอบครัวนะครับ นะครับ เรื่องของเด็กวงเด็กแว้นเนี่ยเปิ่นบอกว่าบ่มีนะครับ ผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวไปตีหันดีกว่านะครับ จะได้มีความรู้สึกปลอดภัย ตอนรับยามค่ำคืนห้องนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามานะครับเนาะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ โอ้ต้องมีการ์ดนะครับนี่นะ มีตลาดนัดตัวนะครับ ตลาดนัด ว้าว ก็ถ้าจะตลาดนัดนะครับ ถ้าบัดนัดก็ถ้าจะมากับบ้ากันมานะครับ บัตตาห่วงละก็นี่นะมีของกินอยู่นี่ละนะครับ มีร้านขาย ของ ที่เหมาะสำหรับใส่หาดด้วยนะครับ แต่ผมพอสีทาผมอาจจะไม่ได้ซื้ออย่างนั้นหรอก นะครับอ๋อมีเซเว่นนี่ตัวนะครับ คือตอนนี้บ่ห่วงแล้วนะครับเรื่องปากเรื่องท้องนะว่าบ่ห่วงละนี่ตามสั่งนี่ก็มีนะครับ ถึงละนะครับ อันนี้ จี พี เอส บอกผมให้เลี้ยวซ้ายนะครับโอ้เรียงชาติสิเลยนะ อันอันหนึ่งบอกอัน จี พี เอส บอกเลี้ยวซ้ายนะครับเนาะ สัมไปสัมมันไปทางขวาปุ่นเออ นะครับลองวนไปพอก่อน เออนะครับ เป็นครั้งแรกนะทะเลอยู่ไกลๆปุ่นนะครับ อย่างประมาณสัก ประมาณสามเมตรละกันผมว่า นะครับ มีอาหารเป็นรถโอ้เขาถ่าเขาถ่านะครับ อ่ามีตู้ เอ ที เอ็ม ตรงนี้ตัวนะครับบัตรห่วงของ ไทยพาณิชย์นะครับใช้แอปพลิเคชันในการกดเงินบัตรเสียสตังค์นะครับ ผมวนไปก่อนนะครับ ตรงนี้นี่ ถ้าจะกลางได้ก็ครับ นะครับ หาดในยางเนี่ยนะครับตีถาม ตีเมื่อกี้เมื่อกี้ถามมันเจ้าหน้าที่เนาะถามว่า เอ่อกางเต็นท์ทางได้ได้นะครับมันก็แนะนำอย่างดีเป็นว่าไปเมื่อกี้นะครับก็นี่หัวถามว่า ผมก็ถามซื่อๆว่านะครับ ปีมีผีก็นะครับมันก็บอกว่า บ่มีครับบ่มีเนาะผีบ่มีครับเนาะ แต่ถ้าหาด หาดหนึ่งหาดหนึ่งทัดมาหาดหนึ่งมาแน่นะครับ ผมบ่บอกเลยว่าหาดไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ <laughs> นะครับ อันนี้มีตู้สีเขียวสีฟ้านะครับ มีเอ่อมี ที เอ็ม บี ตัวนี้นะครับ สีเขียวกสิกรสีฟ้านี่เป็นกรุงไทยนะครับ มี ที เอ็ม บี ธนาคารแทบจะมีทุกธนาคารนะบ่ต้องห่วงนะครับ ถ้าไม่ได้กดสตังค์มาก็ ก็ก็มากดตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็โอ้มีธนาคารกรุงศรีตัวนี้นะครับ สรุปก็มีแทบจะทุกธนาคารนะครับมหันธนาชาติได้เลยกะ และแน่นเฮ้านะครับมหันนะ ตอนนั้นก็มีอยู่นะครับ แต่มันนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เวลารถจอดกับจอดข้างทางเพราะว่าตรงนี้มันบ่มีตีจอดรถลงมาได้นะครับ มีลานรถเครื่องรถเข็น ขายของกินนะครับ แต่ผมคงไม่ได้มาซื้อแต่วันนี้ละ เดี๋ยวจะไป กาดนัดพอนะครับ ว่ามีอย่างกินห้องนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปหาเจ้าหน้าที่กางเต็นท์ก่อนนะว่าโอ้บ่ไหวเต็นท์มัน เปี้ยครับต้องเข้าใจกลางนะครับ มา ครับพี่
ไหมคะ
มากางเต็นท์ครับ
กางเต็นท์นี่ติดต่อสำนักงานก่อนนะคะ
อยู่ตรงไหนพี่
อยู่ข้างสถานีตำรวจเลี้ยวขวาค่ะ
ค่ะนี่โอเค
พี่ต้องเสียค่าธรรมเนียมตรงนี้ด้วยนะ
อ่าอ่าเสียเลยเสียเลยเท่าไหร่พี่
เจ็ดสิบบาทจ้า
อันนี้อันนี้เป็นค่าเลยมั่ง
ค่าธรรมเนียมเข้าค่าบุคคลสามสิบแล้วก็ค่ารถสามสิบเออค่าบุคค่าเข้าบุคคลสี่สิบแล้วก็ค่ารถสามสิบ
แล้วถ้าถ้า ถ้าค่ากางเต็นท์ด้วยล่ะพี่
ค่ากางเต็นท์ต้องไปเสียที่สำนักงาน
อ๋อโอเคโอเคเป็นเท่าไหร่นะตรงนี้
ตรงนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาท <laughs> ครับ เปิ่นบอกว่า เข้าไปจ่ายกากลางเต็นท์ข้างในนะครับ กะคนสี่สิบนะครับ กะคนสี่สิบกะรถสามสิบอีวะมันก็ โอ้ยนะครับ แก้ไขหน่อยนะครับ เอ่อ หาดที่ผมออกเสียงว่านายันมาตลอดเวลานะครับเมื่อกี้สรุปบ่ใช่นายันครับเป็นลายันเป็นลอลิงนะครับบ่ใช่นอหนูนะครับไปไปน้อง นะครับแล้วก็ เอ่ออุทยานแห่งชาติสิรินาถอยู่นี่ถูกต้องแล้วนะครับผมไปฮื้อเปิ่น เปิ่นปักมุดมาละเอ้ยเปิ่นปักมุดนะเฮือเปิ่นสแตมป์ให้ละนะครับเข้ามาติดทำทำการเนี่ยนะครับตรงนี้เนาะตึกนี้นะครับ เฮือเปิ่นมาแสดงเออเฮือสแตมป์ตึกนี้ตึกด้านที่เป็นแค่ information นะครับแค่ติดต่อสอบถาม ก็ร่มรื่นนะครับโอเคบรรยากาศใช้ได้นะครับ อ๋อแล้วผมขอขอพอกันว่าแต่วันนี้เป็น ปกติถ้าเป็นกลางเป็นกลางที่ไหนนะครับขอพอก่อน ก็มี ส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นคนไทยนะครับชาวต่างชาติผมบอกแกหันเพราะว่าติดโควิดช่วงนี้ติดเอ่อมีเรื่องโควิดอ๋อนี่ครับมีตีกลางเต้นกันต้อยนะครับ มีตีกลางเต้นเป็นแผ่นให้เลยนะครับ อ๋อนี่ไปดีทำการนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางไป หาดลายัน นะครับหาดลายันต่อ มัน เมื่อกี้ก็ถามไปแล้วว่าอันน้องถ้าจะน้องจะไปไก่เดี๋ยวปุ่นน้องก็ไปจ่ายสตางค์เดี๋ยวปุ่นนึงมันต้องมาจ่ายนี่นะครับ นะครับมาเดี๋ยวผมก็มาถึงแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะถึงแล้วนะครับ ก็ว่าจะกางเต็นท์แต่วันนี้นะครับคงว่าเป็นจะได้นะครับ ก็ทำใจไว้แล้วนะครับว่าวันนี้ต้องกางเต็นท์ให้ได้นะครับแต่ว่าหัวกางตั้งใดผม นะครับ เจ้าหน้าที่อยู่เปล่า แสดงว่าตรงนี้ไม่ได้จ่ายสตังค์กา นะครับ และนี่ก็เป็นอุทยานแห่งชาติเหมือนกันนะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอยู่นี่วะ เดี๋ยวผมเข้าไปเรื่อยๆกันนะครับมาคงว่าไปติดต่อตรงไหนเนาะ ครับผม เมื่อกี้ผมมาถึงหาดลายันแล้วนะครับผมมาถึงหาดลายันแล้วแล้วก็ ติดปัญหาตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมมันดูเงียบแปลกๆนะครับ ที่ทำการอุทยานก็บอกมีเจ้าหน้าที่อยู่เลยนะครับ ก็เลยว่ามันถ้าจะบอกเข้าทางจะได้นะครับถ้าเกิดว่า เขาต้องมาพักจ้านนะครับ เพราะว่าตรงด่านก็บอกมีเจ้าหน้าที่ตัวนี้นะครับ ก็คงต้องปิกไปที่หาดนายางเหมือนเดิมนะครับ นะครับ อันนี้เป็นร้านกางเต็นท์นะครับ ที่ อุทยานแห่งชาติสิรินาถนะครับต่อปรับโฟกัสจะได้ไหม เอาปกติแล้วกันนะครับ ก็ ร้านประมาณนี้นะครับ มี ฝรั่ง กางเต็นท์อยู่ สามหลังนะครับ น่าจะเป็นหมู่กัน เป็นผู้ชายสองคนเป็นหญิงคนหนึ่งนะครับ ผมว่ามันบอกไเข้าท่าจะได้นะครับ ที่นี่นะ อันนี้เป็นหาดในยางนะครับ ถ้าผมจำชื่อบ่ผิดนะ หาดในยางนะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นวางอู้ไปก่อนนะครับ นี่สามหลัง Hello Hello <laughs> How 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 feel uh you camping no Hot? Are you hot?
Uh, yeah, a little bit.
A little bit. อืม สงสัยคืนนี้จะได้นอนโรงแรมแล้วนะครับ ก็มี พ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับเป็น มาออกกำลังกายกันด้วยนะครับ สะดวกเสียกับข้าวฟรีนะครับเจ็ดสิบบาทบ่ได้นอนค้างสักคำ นะครับพอสีเปิ้นมาใครปากกะเฮาตะได้ก็ ปากกับบลาสงสัยว่าภาษาอังกฤษบ่ใครดีนะครับ <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พี่น้องเป็นมาออกกำลังกายนะครับ คือถ้ามาเล่นน้ำมาอย่างโอเคนะครับ ห้องน้ำ จะได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่บ่ถึงกับว่า เนียบเหมือนกับที่ ที่แก่งกระจานเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนใช้งานหนักแล้วก็พนักงานเอ่อเจ้าหน้าที่เป็นบ่ปอตัวเองนะครับ ก็ถ้าเกิดอันมีไข จะแนะนำ จุดกางเต็นท์ของภูเก็ตก็ ลองแนะนำมาให้กันผมนะครับ ก็ โรงแรมก็ยังเป็นโซนเดิมที่เคยเข้ามานอนนะครับ โซนที่เคยมานอน อันนี้เป็นกำลังรีโนเวทโอ้สระน้ำเริ่มมีน้ำแล้วครับ ข้างบนนี่ถ้าจะแปลงร้านกาแฟนะครับ อ๋อมีสระแล้วมีสระแล้วอ๋อสงสัยจะแปลง แปลงเป็นยังไงสระว่ายน้ำครับ ทรงมันเป็นสระว่ายน้ำไปแล้วครับ ทรงมันเป็นสระว่ายน้ำอยู่แล้ว ประตูแน่นหน่อยนะครับ แต่เคยมานอนไม่ได้มานอนห้องนี้นะครับ มาหลอบก่อนห้องนี้เป็นหัวหน้าผมนอนนะครับ โอ้ยนะครับ ห้องนอน นี่เป็นห้องครัวนี่นะครับ แล้วก็ ห้องน้ำนะครับเนี่ยครับความใหญ่โตของ ของ ห้องมันนะครับ ข้างหลังก็ปิดม่านหน่อย นะครับปิดก็จะไปกระจกกันร้อนนะเมื่อคืนนะครับ นะครับ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ห้อง ก็ถือว่าโอเคนะครับ กับราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ทีวีก็ มีสารพัดช่องเลยนะครับ